การคิดวิเคราะห์ก็คือจะเป็นของอาจารย์กับคุณครูท่านนี้ นะคะ คุณครูท่านนี้มาทำวิจัยกับอาจารย์นะคะ แล้วก็เอาผลงานที่ทำร่วมกันนะไปประกวดได้ครูผู้สอนดีเด่นนะคะ ได้ผลตัดสินไปออสเตรเลียนะคะ แต่ว่าไม่ได้ไปเหมือนอาจารย์เลยค่ะโควิด <laughs> นะคะ อันเนี้ยมันเป็นทดลองนะ มันก็ส่งออนไลน์ไม่ได้นะ มันต้องเป็นชุดอุปกรณ์ นะคะ แต่ก็ไม่ได้ส่งออนไลน์ไป ที่ส่งออนไลน์ไปก็คือทักษะการเขียนกับการคิดวิเคราะห์ ก็คือรูปพวกเนี้ยคุณครูเขาวาดเอง เขาก็ไปจดสิทธิบัตรออกแบบ ผ่านกับอาจารย์ ก็เป็นชื่อสองคนนะคะ จะเป็นคนทำเอกสารนะคะ แล้วก็ตามนักศึกษามาเซ็น ตามครูเขามาเซ็น เนี่ยก็ให้เขาคิดวิเคราะห์แล้วก็กรอกลงมานะคะ เนี่ยโรงเรียนที่เขาร่วม จัดงานกับอาจารย์ แล้วก็ งานของอาจารย์เนอะ สำนักงานเขตพื้นที่สุพรรณบุรีเขตสองก็เซ็นมาให้ ว่าเอ้ยได้นำไปใช้ประโยชน์แล้วอะไรแล้ว อ่าแล้วก็มีรูปตัวอย่างนะคะ ที่คุณครูเขาได้ลองทดลองใช้ อืมเขาก็แคปมาโชว์ สุพรรณบุรีไปแล้ว อันนี้ของสมุทรสาคร นะคะ ก็นำงานอาจารย์ไปใช้เช่นเดียวกัน แล้วก็เอาตัวอย่างมาวางไว้ให้ นะนี่ที่เซ็น เอ็ม โอ ยู อ่ะ เมื่อกี้เป็นเทคโนโลยีไหม ยังไม่ใช่เทคโนโลยีนะคะ มาดูที่เป็นเทคโนโลยีบ้าง อีกนิดนึง อีกนิดนึง นี่ประมาณชั่วโมงเดียวเอง แกบิดซ้ายบิดขวา <laughs> อ่ะ นะคะ เด็กปฐมวัยที่อ่านไม่ออกเนอะ อ่านยากนะคะ มี หลักการอ่าน เก้า สิบ สิบเอ็ด รู้สึกจะเป็นเก้านะคะ อาจารย์ลองคลิกไปเลยก็ได้ ท่านนี้เป็นผอ.เนอะ เป็นผอ.โรงเรียนนะคะ ยังสาวนะคะ ยังไม่ถึงสี่สิบก็ได้เป็นผอ.โรงเรียนแล้ว จบปริญญาเอกนะคะ แล้วก็เคยไปโรง เคยไป น่าจะประเทศออสเตรเลียนะ ไปเป็นครูสอนเด็ก ต่างประเทศ ให้อ่านไทยได้ แต่ก็คือส่วนใหญ่ก็คือเด็กไทยที่อยู่ต่างประเทศนั่นแหละนะคะ อืม อยากฟังเสียงครูเขาใช่ไหม อาจารย์ก็ด้านกดไอ้นี่ไว้
เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำมาพัฒนาชีวิตของตัวเองได้ กระบวนการอ่านนะคะ
เขามีเพลงด้วยนะ
เหมือนเอ่อคำหนึ่งที่ชอบมากเลยก็คือของท่านหม่อมอ่านหมดนะคะ คือหนังสือพิมพ์ที่ผ่านเข้ามาในบ้านอนุบาลสามกับปหนึ่งนะคะ มันจะมีในหลักสูตรนะคะ
เนี่ยนะคะ ก็ลองไปดูเอา
พยัญชนะจะปะกระบะกระทะตะกระมะระล้วนอะตามาเรียงรายคำสระอะมีตัวสะกดอาจจะกระโดดเป็นหันอากาศเช่นกะโนกันและฉันนั้นมันตัวอะแปรผันเป็นหันอากาศ
เนี่ย ปีที่แล้วนะ มันมีห้องหนึ่งมันบังคับให้อาจารย์ร้องเพลงเมษไอเดือนสิบสองเดือนอะเพี้ยนซะไม่มีเลย <laughs> ไปปลด YouTube เอานะคะ ถ้าใครที่คิดจะเพี้ยนเหมือนอาจารย์เนอะทุกคนก็จะหัวเราะกันคึกคักคึกคักแต่ไม่ได้ความรู้นะคะ ดังนั้นก็ควรจะเป็นช่อง YouTube นะคะ ก็เปิดแทน แต่ถ้าอาจารย์ปริมเนอะอาจารย์ภาวินีเนอะทุ่งไทยสงฆ์ท่านอ่าร้องเพราะนะคะ ท่านก็จะร้อง อันนี้เอกประถมศึกษานะ แล้วก็จบปริญญาเอกทางด้านบริหารการศึกษานะคะ นี่คือคลิปเรื่องของการอ่านเนอะถ้าจะเน้นเรื่องของให้เด็กอ่านออกได้นะคะ ก็ไปดูพวกนี้เพิ่ม เออ อาจารย์เขียนไว้ให้แล้ว อันนี้ก็คือ InShot นะคะ เป็นคลิปวิดีโอที่ถ่ายด้วยมือถือแล้วก็ตัดต่ออย่างง่าย อ่า ท่านวิทยากรนะคะ ท่านผอ.ท่านบอกว่าครูที่โรงเรียนทำได้ เชื่อว่าคุณครูทุกคนก็น่าจะทำได้ Live Worksheet นะคะ อ่า ที่มันทำออนไลน์อ่ะ เนี่ยก็
ติ๊กถูกสองที่
ค่ะ
กด Register ค่ะ
เอออาจารย์ก็ช่วยบรรยายเขานะคะ แล้วก็ Live Worksheet เนอะก็ใช้ฟรี สามสิบ ใบงานนะคะ ถ้าใบงานไหนใช้แล้วเนอะเราก็ delete ทิ้งก็จะเหลือ ยี่สิบเก้า เราก็สร้างใบงานใหม่ได้ หรือนักศึกษาจะมีอีเมลสัก สิบ อีเมลอย่างอาจารย์เนอะแล้วก็โน้ตไว้นะคะ อย่าลืมอีเมลตัวเองนะคะค่ะเนี่ยก็จะเป็น Live Worksheet อืมก็จะเข้าอีเมลเนอะถ้ามาดูอันเนี้ยก็น่าจะทำเป็น เพราะว่าอาจารย์วางไว้ให้ด้วยว่าใบงานโยงเส้นคือจอยหนึ่งกับจอยหนึ่งก็คือ Copy วางได้เลย Drag กับ Drop เนอะอาจารย์ก็วางไว้ให้หมดเรียบร้อยแล้ว เนี่ยค่ะ แล้วก็สอนด้วยว่าแอปไหนที่มันถ่ายรูปดีนะคะ ที่เหมาะสมที่จะเป็นไฟล์ต้นขั้วที่จะมาใช้ในการ ที่จะมาใช้ในการเอ่อเอ่อในการที่จะมาเป็นไฟล์ต้นฉบับได้ให้มันสวยๆหน่อย เนี่ยสำหรับคุณครูที่ไม่มีสแกนเนอร์ อาจารย์แนะนำให้ใช้ไฟล์นี้เนอะเนี่ยอาจารย์ก็ใช้แคปรูปในมือถือมา แล้วก็เพิ่มตัวตัวข้อความมาลงไปนะคะ เนี่ย เนี่ย ครูเขาก็จะถ่ายรูปให้ดูเนาะ เรียกเขา
เปิดหน้าที่เราอยาก เปิดหน้าที่เราอยากจะใช้เป็นแบบฝึกหัดนะคะ
ค่ะ แล้วก็เป็นงานชิ้นที่สองด้วยเนาะในการที่จะส่ง
เป็นงานชิ้นที่สองด้วยนะคะ ที่เราจะส่งงานนะคะ คุณครูเปิดเลือกหน้าแบบฝึกหัด
อยากให้เป็นตอบสั้นนะคะ เพราะว่าตัวพิมพ์ไม่ตรงแค่ตัวอักษรเดียวทั้งๆที่ความหมายตรงกันอย่างเงี้ยค่ะ ตัว Live Worksheet ก็จะให้คะแนนศูนย์กับผู้เรียนนะคะ เราก็ต้องไปนั่งแก้ไขทีละคนนะคะ ควรจะเป็นคำตอบที่มีเพียงมีเพียงหนึ่งเดียวนะคะ ตามโคนันได้บอกไว้นะคะ
อ่านะคะ ใครที่สแกนนะคะ ก็จะเห็นตัวรูปภาพข้างล่างนะคะ ดูดูสีเขียวด้านล่างก็จะเห็นเลือกมาจากรูปที่เราถ่ายไว้แล้ว หรือเราใช้กล้องถ่ายเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยววิทยากรใช้กล้องถ่ายนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดที่เตรียมไว้นะคะ มีเติมคำแล้วก็มีโยงเส้นในหน้าเดียวกัน
ค่ะ
มันจะขึ้นกรอบสีเขียวนะคะ ให้เราลากลากตามกรอบสีเขียวที่เราจะต้องการเอาใบงานหน้านั้นนะคะ ให้ลากให้ลากให้คลุมนะคะ เราอาจจะแต่งให้สวยงาม
ไม่อยากได้เลขหน้าเราก็ตัดเลขหน้า สิบเอ็ด ออก หรือจะอยู่ตรงไหนก็ได้หมดเลยค่ะ
หมดนะคะ ตรงนี้จะดีตรงที่เราไม่ต้องไปพิมพ์ใบงาน เราถ่ายจากแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ แล้วจากนั้นกดเครื่องหมายถูกค่ะ เครื่องหมายถูกอยู่ข้างล่างนี้นะคะ กดเครื่องหมายถูกเห็นไหมคะ เราจะได้ใบงานที่แบบทำเป็น พี ดี เอฟ ไว้เลย เราไม่ต้องไปคือไปเริ่มทำใหม่ตั้งแต่ Word เปลี่ยนเป็น
อ่าเนาะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัว พี ดี เอฟ นะคะที่เป็นสามารถเลือกเป็นรูปภาพก็ได้ ทำเป็น พี ดี เอฟ ก็ได้ หลายหน้าก็ได้นะคะ อาจารย์ก็ใช้ตัวนี้อยู่ ถามว่าอาจารย์รู้ได้ไง อาจารย์สอนนักศึกษาแล้วนักศึกษาก็สอนอาจารย์เนอะ เราไม่จำเป็นจะต้องมารับรู้เพียงฝ่ายเดียวนะคะ เออ นักศึกษาก็สอนอาจารย์ได้ ต่อมานะคะ อันนี้ก็คือของคนที่หนึ่งเนาะ PowerPoint นะคะ อันนี้คือที่อาจารย์แนะนำไอ้เล่มเมื่อกี้เนี่ยออนไลน์ทิ้งไว้ คนดูจะยอดน้อยหน่อย อ่ะ PowerPoint นะคะ
เกิดอุบัติเหตุหรือว่าทำอะไรนะคะ ถ้าอยู่ที่โรงเรียนหรือว่าตลอดจนนะคะ เป็นเปิดไมค์หรือพิมพ์ในช่องแชทมาในการรับรู้ความสามารถ
อ่ะ อันนี้เนอะ PowerPoint นะ พอเราคลิกเข้าไปตัวเนี้ยค่ะ จะมี PowerPoint ที่อาจารย์สอนทั้งหมดอะ ดาวน์โหลดเอาไปใช้ได้เลยนะคะ เป็น PowerPoint แบบมีปฏิสัมพันธ์เนอะ จะใช้ในห้องเรียนก็ได้ ในออฟไลน์ก็ได้นะคะ ต่อมา ThingLink นะคะ เหมาะที่จะไปทำเรื่องผูกโยงต่างๆนะคะ
พออัปโหลดใหม่ขึ้นปุ๊บ เราจะใช้รูปนี้แหละ แล้วก็ไปเลือกที่รูปนี้ แล้วก็กด continue ค่ะ มามุมซ้ายสุด
อ่ะอาจารย์เนอะได้วาง ThingLink ไว้ให้ว่าทดลองทำตามคลิปได้เลย มีเว็บ ThingLink มีตัวอย่าง ThingLink มีเอกสารการอบรมนะคะ ที่ท่านวิทยากรทำให้ อาจารย์พามาดูตัวอย่าง เนี่ยพอเราคลิกเข้าไปนะคะ เขาก็จะมีข้อมูลพวกนี้มา เนี่ยแล้วก็
London Zoo is the world's oldest scientific zoo. seven.
เนอะถ้าเราอ่านไม่ออกเนอะมีแอปอ่านให้นะคะ เลือกเป็นเบลก็ได้ผู้ชายผู้หญิงเนอะความเร็วในการอ่านเนอะปกติเขาให้หนึ่งเนี่ยแหละ แต่ว่าอาจารย์รู้สึกว่า ว่ามันเร็วไปนะคะอาจารย์ก็เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้
seven. It was opened in London on twenty-seven April eighteen twenty-eight, eight, and was originally intended to be used as a collection.
เออ แล้วก็เลือกได้นะคะว่าจะให้เป็น verb อยากได้คำนามอ่ะ ไม่รู้ว่าคำไหนเป็นคือคำนามมั่งเห็นไหมคำพวกนี้คือคำนาม เออ มันแบบว่าทำได้หลายอย่างเนอะ อันนี้จะอยู่ใน อี พี สี่ นะคะ Live Worksheet นะก็ดูจากอันนี้ได้ ต่อมามี ThingLink แล้ว มีตัวนี้นะคะ Quizlet นะคะ เป็นเกมเหมาะกับเด็กปฐมวัยเนอะ แล้วก็แนะแนวเหรอ แนะแนวก็พอเล่นได้นะนะคะ เนี่ยเขาก็จะมีเกมมีอะไรต่างๆให้นะคะ ทำเกมแค่หนึ่งเกม แต่ว่าสามารถเจนได้หลากหลายรูปแบบ เป็นอวกาศ เป็นธีมป่า เป็นธีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเลือกได้ทั้งหมดเนอะอันนี้ก็คลิปนี้พี่ยี่สิบห้านาทีเองก็เสร็จ Quizlet ได้นะคะ บางทีข้อสอบแบบเบื่อเบื่อนะคะ มาทำแบบนี้เออก็ก็ร่าเริงดีนะคะ อ่า อันนี้อาจารย์เล่นแพ้
Animal for grade five นะคะแล้วก็จะใส่ลงไปครับอธิบายแล้วคลิกเข้าไปนะคะ คุณครูก็จะมาตั้งค่า โชว์มาให้เลยว่า
คือมันจะเห็นน่ะว่าผู้เรียนน่ะเล่นกี่วัน เล่นกี่ครั้ง ให้ข้อมูลเท่าไหร่นะคะ แล้วมันน่ารักมากเลยนะคือ